สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับ BNX2 นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาอัปเดตโปรเน็ตฟรีนะครับผมของเครือข่าย TrueMove H นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจอยากสมัครเน็ตของ TrueMove อยู่นะครับผมสามารถดูคลิปวิดีโอนี้นะครับผมสนใจตัวไหนแล้วก็กดได้เลยนะครับผมกดรับสิทธิ์ตามที่ท่านผู้ชมต้องการเลยนั่นเองนะครับคลิปวันนี้นะครับทุกคนก็มีทั้งหมดให้อยู่ที่ 6 ตัวนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูรายละเอียดโปรเน็ตกันเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับผมตรงนี้นะครับผมสำหรับรหัสโปรนะครับสามารถนะครับผมกดตามที่ตัวเองต้องการได้เลยนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมสามารถสมัครใช้ได้ทุกซิมนะครับไม่ว่าจะเป็นซิมเติมเงินหรือว่าซิมรายเดือนนั่นเองนะครับแต่ว่าอาจจะได้เป็นแค่บางเบอร์บางซิมแล้วก็อาจจะมีตัวที่ใช้ point แล้วก็ไม่ใช้ point นั่นเองนะครับแนะนำให้กดสมัครให้ครบไปเลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูตัวแรกกันนะครับ แล้วสำหรับตัวแรกนะครับทุกคนก็กดดอกจันนะครับผม878ดอกจัน808 117สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะให้อินเทอร์เน็ตมานะครับอยู่ที่ 500 MB นะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 24 ชั่วโมงนะครับผมเป็นเน็ตเต็มสปีดเลยนะครับไม่ลดสปีดด้วยนั่นเองนะครับผม ก็นะครับผมลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับตัวนี้นะครับผมใช้งานได้ 1 วันนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 2 กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่ 2 นะครับกดดอกจัน935ดอกจัน95สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับทุกคนให้อินเทอร์เน็ตมา2กิกนะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 30 วันนะครับที่สำคัญก็เป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนะครับเหมาะเลยนะครับผมสำหรับการดูหนังฟังเพลงดู YouTube นะครับแต่ว่าอาจจะหมดก่อนใน 30 วันเองนะครับใช้อย่างประหยัดแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 3 กันบ้างนะครับ แล้วสำหรับตัวที่ 3 นะครับกดดอกจัน878ดอกจัน2สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับผมอยู่ที่1กิกนะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะครับก็นะครับทุกคน สำหรับตัวนี้นะครับผมก็เป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยเช่นกันนะครับลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 4 กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่ 4 นะครับผมกดดอกจัน900ดอกจัน7164สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเน็ตจำนวน10กิกนะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะครับผมที่สำคัญนะครับพร้อมโทรฟรีทุกเครือข่าย 100 นาทีนะครับ ก็ลองกดสมัครกันดูได้นะครับผมสำหรับตัวนี้ก็คุ้มเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 5 กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่ 5 นะครับกดดอกจัน900ดอกจัน7162สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ต10กิกสามารถใช้งานได้ 7 วันนี้นะครับที่สำคัญนะครับเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดเหมือนเดิมเลยนะครับผม สำหรับใครที่ได้ SMS นะครับผมก็สมัครได้แน่นอนนะครับผมตัวนี้นะครับเขาให้นะครับผมสำหรับคนนะครับผมที่ใกล้อยู่ชายแดนไทยกัมพูชาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับทุกคน ก็กดดอกจันนะครับผม 878 ดอกจัน 0978 สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับผมให้เน็ตมาอยู่ที่ 20 MB นะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะครับตัวนี้ก็ให้เน็ตมาน้อยนิดนึงนะครับแต่ว่าก็สามารถนะครับสมัครใช้ได้ยามฉุกเฉินเองนะครับ แนะนำให้กดสมัครให้ครบเลยนะครับผมได้ตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับอินเทอร์เน็ตนะครับผมในแอปของ TrueMove กันบ้างนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดนะครับก็ไปดาวน์โหลดแล้วก็สมัครให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับทุกคนมากดที่คำว่าตรงนี้นะครับผม True Point แลกเน็ตนะครับในแอปของ TrueMove โดยตรงนะครับตรงนี้นะครับผมสามารถรับได้ทุกซิมทุกเบอร์เลยนี่เองนะครับนี่นะครับทุกคนมีหลายโปรมากมายนะครับผมก็ลองกดเข้ามาใช้งานกันได้นะครับผมกดรับสิทธิ์กันได้นะครับทุกคนตรงนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ใหม่นั่นเองนะครับ